ครับ ทางซ้ายมือมาแล้ว
ครับ
ก็ค่าดอกนี้ลงต่ำสุด สามสิบสอง แต่เราอย่าลืมในช่วงกลับเฟสที่เราต้องจดไว้ถูกไหม ว่าเราจะทำตู้นี้เท่าไหร่เท่าไหร่เมื่อกี้อ่า
ครับ
อันนี้คือค่าที่เราจะเอาไปใส่ในตัวโปรแกรม
ครับ
ครับ ในหนึ่งดอกที่เป็นไว้คู่เนี่ย พี่จะต่อยังไง ต่อหนึ่งดอกนะอันเนี้ย จะต่อโหลดโอห์มหรืออะไรเนี่ย
ครับ
เห็นไหมข้างบน ตอนนี้ช่องแรกที่มันติ๊กอยู่คือต่อหนึ่งไว้เนี่ย ต่อหนึ่ง channel delay ที่สุดอยู่นี่ หกจุดแปด millisec ที่ ห้าสิบสาม เฮิรตซ์ หก เอาตีถ้าเจ็ดแล้วกันอ่ะ เจ็ดส่วนพันของวินาทีแทบจะไม่
ครับ
delay เลยเห็นไหม
ครับ
อ่า อันเนี้ยมันจะบอกว่า delay มากน้อยแค่ไหน อ่า พี่อยากรู้ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าตู้เปิดมันจะดีกว่าไหม อ่า ก็เปิดขึ้นมาอีกอันหนึ่งอ่า ถูกต้องครับ โอเค
เอฟนะ
อ่า ใช่ แล้วก็ถ่วงถ่วงน้ำหนัก
ครับผมตัวอันอันนี้คือเราต้องมาหาจุดตัดก่อนทุกครั้งใช่ไหมครับ
อ่า ควรจะทำทุกครั้งครับ ไม่งั้นเราจะไม่มีจุดอ้างอิงว่าเราจะทำตู้ใบเนี้ย ต่ำสุดเริ่มจากที่เท่าไหร่ ถูกไหม เราเราจะทำตู้อะไร bandpass ถูกไหม
นี่อ๋อแบนพัดแบนพัดเลยนะครับ
อ่า พี่พี่พี่ได้ตู้ปิดตู้เปิดแล้วถูกไหมล่ะ รู้หลักการทุกอย่าง
ใช่ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็ตู้ bandpass เลย
แบนแบนพัดมันมันมีสามประเภทใช่ไหม
ตู้ อันนี้อันอันแรกเลยครับ อันแรกเป็นออเดอร์สี่ ต่อไปก็เป็นออเดอร์หกออเดอร์แปดนั่นแหละที่เรียงลงมาเลยครับเห็นไหม
เอาเอา
อ่าเราเอาเราเอาพื้นฐานก่อน
อันแรกก่อนเลยนะครับ
เอาเอาออเดอร์สี่ธรรมดาก่อน โอเค
ครับ
กดให้มันคำนวณเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
อืม ถ้าเรา save ไว้แบบนี้นี่อ่าเนี่ยพี่ก็สามารถที่จะเอามานั่งแก้ไขมานั่งเล่นใหม่ได้ ถ้าสมมติว่าพี่ทำออกแบบนี้เสร็จพี่ไปตีตู้มา เออ เสียงมันดังจริงเว้ยแต่แบบ อยากให้ความถี่มันกว้างกว่านี้ อยากให้เสียงมันแบบฟังเพราะกว่านี้อ่ะพี่ก็มาแก้ไขได้ถูกป่ะทำให้ bandwidth มันกว้างกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ใช่ มันแก้กับตัวเลขมันง่ายกว่าครับ
เออ
มานั่งเดามันแก้ยากครับ
โอ้ อันนั้นมันผมมองว่ามันเป็นการลองผิดลองถูกอะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอย่างแก้แค่ pot เนี่ยจะรู้ได้ไงมันต้องกว้างกว่านี้หรือว่ามันเล็กกว่านี้วะหรือว่ามันจะต้องลึกเท่าไหร่วะอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยเราเห็นหมดมันมันมันไม่ต้องมานั่งเดาอ่ะ
ครับ คือมัน มันรู้ผลตั้งแต่อยู่ในคอมแล้วครับเราไม่ต้องมา
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
นั่งใส่อะ
ไม่งั้นมันแก้กันไปแก้กันมาถ้าไม่ใช้คอมเนี่ยนั่งฟังกันอยู่นั่นน่ะ
ครับ ไม้เป็นโกดังครับ
เออจริงเห็นหลายคนบ่น